ดึง
Predator ไหม
อ่ะดึงขนกูเล่นแล้วแหละ อืมชอบ ชอบ ชอบขนกูซะแล้ว
สวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Advice Channel นะครับ อีกเช่นเคยวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาติดตามเกาะติด ทีมชาติไทยชุดลุยแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup นะครับ ก็หลังจากเมื่อวานนี้ที่เราสามารถคว้าชัยเหนือติมอร์เลสเต้มาได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับในเกมแรก วันนี้ทีมชาติไทยเราก็เริ่มโปรแกรมการ ฝึกซ้อมนะครับ ก็คือมีการผ่อนคลายนะครับในสระน้ำมีการเดินในสระน้ำเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายสำหรับนักเตะที่ได้ลงเล่นเมื่อเกมเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ได้ไปซ้อม session อื่นๆกันต่อไปนะฮะ ทีนี้วันนี้ก็มีข่าวอัปเดตนะครับว่าทางฝั่งของเจชนาธิปสงกระสินนะครับ ก็ถึง ยังแคมป์กับเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถึงเมื่อคืนนี้แหละครับ เมื่อคืนนี้ตามข่าวเป๊ะเลยครับ และก็อีกคนนะครับที่จะเป็นใครไปไม่ได้ก็เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันครับ ก็ตามไปสมทบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนักเตะจากเจลีกทั้งสองคนถึงยังแคมป์ทีมชาติไทยที่สิงคโปร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกคนนึงก็เป็นเจนภพโพขี่ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ก็เหลือคนเดียวนะครับ ก็เป็นทางฟิลิปโรเลอร์นู่นเลยครับ ต้องรอประมาณวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นู่นครับ ก็จะมาสมทบทีมชาติไทยเราก็จะมีทั้ง สามสิบ รายชื่อนะครับ ยกทัพกันเต็มอัตราแน่นอนครับ และก็วันนี้จะได้เห็นภาพการซ้อมต่างๆนะฮะ มากมายเลยนะครับ บรรยากาศชื่นมื่นครับ หลังจากที่เราคว้าชัยมาได้นะ ก็เอาเป็นว่าผลสกอร์อาจจะไม่ได้เป็นดังหวังนะครับ บางคนอาจจะมองว่าต้องถล่มทลายแต่อย่างวันนี้ก็มีคำสัมภาษณ์ของทางเจชนาธิปด้วยนะว่าเออเรายังต้องปรับตรงไหนอะไรยังไง วันนี้ล่าสุดทางเจชนาธิปเมื่อถึงสนามนะครับ ก็เอ่อ recovery ร่างกายนิดหน่อยแล้วก็ลงซ้อมเลยนะครับ แล้วก็ได้มีการนั่งคุยกับมาโน่โพกิ้งนะครับ ก็เอ่อคุยในเรื่องของระบบการวิธีการเล่นต่างๆนานาว่ามาโน่จะเล่นแผนไหนอะไรยังไงครับ อันนี้ก็คือคำสัมภาษณ์จากทางฝั่งของเจชนาธิปเมื่อถึงแล้วเจชนาธิปไม่รอช้าครับ มุ่งมั่นเต็มที่ครับ แล้วก็ลงซ้อมทันทีเลยนะฮะ นี่แหละคือความกระหายที่อยากจะได้ชัย และหนึ่งในคำสัมภาษณ์ก็มีเรื่องของเป้าหมายนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเจเป็นกัปตันทีมนะครับที่มี passion มีความฮึกเหิมมากครับ ล่าสุดก็ assist ได้นะครับ สองเกมล่าสุดเท่ากับว่า assist ไป สาม ประตูนะครับ นี่แหละพกความมั่นใจมาอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเจชนาธิปก็ได้มีการให้คำสัมภาษณ์นะครับ ได้บอกว่าจุดเด่นของทีมชาติไทยเรานั้นคือการเน้นการครองบอลนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราน่าจะชัวร์มากกว่านี้ ยังจะต้องมีการปรับปรุงนะครับ มีการปรับปรุงวิธีการอีกนะครับ ทำให้ดีได้มากกว่านี้ และเป้าหมายของเจชนาธิปนั้นพูดได้ไว้ชัดเจนมากๆครับ ก็คือคว้าแชมป์เท่านั้นครับ ไม่มีคำอื่น อันนี้แหละคือการเข้ามาของเจชนาธิปเนี่ยทำให้สื่อเริ่มจับตามองนะครับ โอ้โห มีทั้งเจชนาธิปร่างกายสภาพ ร่างกายดีมากครับ รวมไปถึงอุ้มนะครับ มาเสริมโหอุ้มมาดขรึมมานี่แบบดูมีออร่าความเป็นนักเตะเจลีกมากครับ คือด้วยด้วย การวาง ตัวนะครับการวางตัวของทางฝั่งของอุ้มนะฮะแล้วก็ลักษณะการตอบสื่อต่างๆนานาครับแล้วก็ภาพลักษณ์ต่างๆตอนนี้อุ้มเขาโอ้โหระดับโปรไปแล้วครับบอกเลยฮะว่าไม่ธรรมดาครับครั้งนี้บอกเลยว่าการได้สองตัวนี้มาน่ะ จะเป็นการทำให้เกิดความฮึกเหิมภายในทีมแล้วก็ นะฮะพอเจมาวันแรกนะครับมีการรับน้องเจ้าโจนาธานเข็มดีนะครับโหดีดหูน่าจะบาดเจ็บกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่ามันเกิดภาพดีๆแบบนั้นแน่นอนครับทีมชาติไทยนะเมื่อมีเจชนาธิปเข้ามาแล้วความเฮฮาบรรยากาศความคึกคื้นมันจะกลับมาเหมือนเดิมครับจะกลับมาแบบเออสดใสนะครับดูดีมีพลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวรวมถึงธีราทรครับกลุ่มเหล่านี้แหละที่จริงดูนิ่งๆเงียบๆครับมีการอำกันเฮฮาน่าดูครับไม่นับไปรวมถึงมุ้ยธีรศิลป์แดงดาเองนะฮะมีประวัติกันมาก่อนที่ญี่ปุ่นนะครับนักเตะทั้งสามคนนี้นะบอกเลยว่า มีความเฮฮาแน่นอนครับสามชาติกลุ่มนี้เข้ามาเล่นร่วมกันแล้วแน่นอนครับทั้งฮาทั้งมันแน่นอนฮะบอกเลยว่าบรรยากาศชื่นมื่นสุดๆครับเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ครับทีมชาติไทยเราอาจจะเกมแรกมันเป็นการลองทีมแล้วกันนะเป็นการลองทีมเพราะว่าเราไม่มีเกมอุ่นเครื่องตามที่ทราบมาดีนะฮะก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็โอเคนะครับและตามต้นคลิปที่ผมได้ขึ้นเอาไว้นะครับก็มีเอ่อเป็นเจ้ากันธนวัฒน์นะครับด้วยความซนความน่ารักครับก็ไปดึงขนหน้าแข้งของเจชนาธิปนะครับก็เป็นมุมมองความสัมพันธ์ที่ดีครับบอกเลยว่าคู่นี้ โหดแน่ๆครับในการลงสนามพร้อมกันนอกสนามอาจจะดูมุ้งมิ้งนะแต่ในสนามนะครับบอกเลยว่า น่าจะสร้างความกดดันให้กับคู่แข่งเป็นอย่างดีนะครับเออก็เป็นภาพมุมน่ารักน่ารักครับที่ผมนำมาฝากนะก็เป็นทางฝั่งของ ไอ จี ชนาธิปนะไปดูต้นฉบับได้นะครับก็ได้ลงเอาไว้นะว่าเออโดนเจ้ากันนะถอนขนไปแล้วนะฮะแล้วก็กันเจก็บอกเออเนี่ยชอบมันชอบชอบขนของกูซะแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นมุมมองดีๆครับบรรยากาศดีครับนี่แหละคือสิ่งที่เรารอคอยกันมานะครับนี่แหละคือบรรยากาศของแคมป์ทีมชาติไทยในความเป็นไทยแบบนี้นะครับทีนี้มาอัปเดตผลสกอร์ของคู่อื่นบ้างนะครับก็เป็นทางฝั่งของสิงคโปร์นะครับเจ้าภาพนะครับเจ้าบ้านอยู่ร่วมสายเดียวกับไทยเรานะก็สามารถคว้าชัยชนะเมียนมาไปได้สามประตูต่อศูนย์เริ่มต้นมานะครับเมียนมานั้นเล่นโอเคนะดูทรงดีนะครับแต่พอไปไปมาๆนะครับเริ่มเเสียท่านะครับพลาดท่าให้กับสิงคโปร์ไปได้นะสิงคโปร์เจ้าภาพนะครับทีนี้ไปดูผลคู่อื่นๆกันบ้างนะครับส่วนในฝั่งของมาเลเซียนะครับก็สามารถชนะกัมพูชาไปได้สามประตูต่อหนึ่งกัมพูชาของทางฮอนด้าครับไม่ธรรมดานะครับตอนแรกก็ไม่ได้เป็นหมูสนามแล้วนะฮะดูทรงเออใช้ได้เลยครับเล่นได้สนุกครับแต่ก็เป็นทางฝั่งมาเลสามารถกำชัยไปได้ด้วยประสบการณ์ของมาเลเซียแล้วก็การเตรียมทีมนะครับประสบการณ์มาเลเขาเป็นเต้ยอยู่แล้วครับในรายการนี้นะครับเบียดกับทีมชาติไทยมาโดยตลอดนะครับ หลายต่อหลายครั้งเราก็วันๆเจอเขากดดันได้ตลอดครับมาเลเซียเป็นทีมที่น่าจับตานะครับถ้าทั้งไทยทั้งมาเลเซียผ่านเข้ารอบไปเจอกันนะครับนั้นบอกเลยนะฮะว่ามันแน่นอนส่วนเวียดนามครับเพื่อนเหงียนเวียดนามนะครับก็ล่าสุดวันนี้แข่งไปเมื่อตอนทุ่มครึ่งนะครับสามารถชนะลาวไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์ลาวก็โอ้โหตั้งรับกันเหนียวแน่นเลยครับรับกันอย่างดีเลยรับแน่นแต่ก็ เอ่อผิดหูผิดตานะเพราะว่าอะไรเอาเป็นว่าจากมุมมองผมผมมองว่าทางเวียดนามนั้นน่ะพอเจอทีมที่ต่ำชั้นกว่าเขาก็ค่อยๆต่อเกมขึ้นไปครับไม่ได้มีสปีดบอลอะไรที่ดีมากมายนะในมุมมองผมนะแต่เขาก็ด้วยความเขี้ยวด้วยความที่เขามีประสบการณ์มากกว่าลาวนะครับก็สามารถกดดันลาวได้แล้วก็สามารถชนะลาวไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นการอัปเดตผลสกอร์ของคู่อื่นๆนะครับในแง่ของการซ้อมนะครับภาพของการซ้อมวันนี้อาจจะไม่เห็นธีราทรบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเออทำไมไม่มีธีราทรไม่มีอุ้มอุ้มเพิ่งถึงนะครับวันนี้นั่นหมายความว่าอุ้มจะต้องกักตัวก่อนนะครับกักตัวหนึ่งวันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับพรุ่งนี้อุ้มน่าจะสามารถร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับก็ความพร้อมทีมชาติไทยก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเรามาฮึกเหิมกันต่อไปดีกว่าครับติดตามกันไปวันต่อวันเลยนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทยเราจะพบกับเมียนมาในวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมนี้นะครับก็จะลงเตะนะครับช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือเวลาทุ่มครึ่งนั่นแหละฮะทางช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดแล้วก็ทางออนไลน์เป็นบักกะบูทีวีเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็มาเชียร์กันต่อไปนะครับมาฮึกเหิมมาส่งแรงใจแรงเชียร์สู้กันไปด้วยกันนะครับทั้งแฟนบอลทั้งนักฟุตบอลนะฮะทีนี้นะครับสุดท้ายแล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับใครยังที่ไม่ได้เคยกดติดตามเลยฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็ใครสามารถแชร์ได้ช่วยแชร์ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับเวลาผมลงคลิปหรือผมไลฟ์สดท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่ผมจะนำมาเสนอนะครับเกี่ยวกับคอนเทนต์ฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้แอดไว้กับช่องแอดไว้นะครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
โอเคครับเจ๊ครับพูดถึงความพร้อมร่างกายตอนนี้หน่อยครับผม
ครับก็แน่นอนว่าผมแข่งมา อ่า เมื่อสองวันที่แล้วนะครับก็แน่นอนว่าวันนี้อาจจะ recovery ก่อนนะครับ
ครับการได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมตรงนี้มีความกดดันหรือว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติที่เอ่อทางคุณแป้งแล้วก็ทางสตาฟโค้ชไว้ใจนะครับแต่ว่าก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับแล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเล่นแล้วก็ได้ได้รับหน้าที่เพิ่มเติมคือเป็นกัปตันครับก็จะเป็นให้ดีที่สุดครับ
ครับเราห่างหายจากทีมชาติไปประมาณสองปีความรู้สึกความกระหายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกกระหายที่จะช่วยทีมชาติได้รับชัยชนะ
ครับเป้าหมายในครั้งนี้นะครับผม
แน่นอนครับว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรามาครั้งนี้คือเรากลับมาเอาแชมป์ครับ
ครับเกมเมื่อวานได้ชมไหมครับผม
ก็ได้ได้ดูครับดูดูที่โรงแรมครับ
ครับพูดถึงเกมเมื่อวานหน่อยครับ
ผมว่ามันเป็นเกมที่ยากแหละครับเพราะว่าติมอร์เขาก็อาจจะลงไปรับมันทำให้ เราต้องพยายามได้ประตูแรกให้ไวเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการจบสกอร์ที่ยังไม่ได้คมมาก มากกว่าครับแต่ว่าก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้สามแต้มครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็อย่าอย่าลืมให้กำลังใจ ช้างศึกนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นะครับ